สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Rise Sunbreak ครับผมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าล่าสุดนะครับทาง Capcom ได้เปิดตัวภาค Expansion ใหม่ล่าสุดของ Monster Hunter Rise นะครับชื่อว่า Sunbreak ครับหลังจากงาน Nintendo Direct เมื่อคืนนะครับตอนประมาณตี 4ตี 5บ้านเราเนี่ย Capcom เขาก็ได้ปล่อยคลิปเปิดตัวภาคใหม่ออกมานะครับเป็นคลิปสั้นๆประมาณ 1 นาทีแค่นั้นเองนะครับซึ่งในตัวคลิปเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นหลักๆเลยก็คือตัวธีมของเกมนะครับธีมของเกมภาค Sunbreak เนี่ยจะแตกต่างจากภาค Rise โดยสิ้นเชิงเลยนะครับดูจากฉากหลังที่เป็นดวงจันทร์สีเลือดประมาณนี้นะครับแล้วก็มีธีมเป็นปราสาทคล้ายๆกับทางฝั่ง Western นะครับและได้เปิดตัว monster ตัวใหม่ flagship ของภาค Sunbreak นะครับคิดว่าตัวนี้น่าจะต้องเป็น flagship แหละเป็น monster ที่มีธีมคล้ายๆกับแวมไพร์นะครับและเหมือนกับว่ามันจะใส่ชุดเกราะอะไรสักอย่างอยู่นะครับเป็นเหมือนชุดเกราะเหล็กอาจจะมาในรูปแบบคล้ายๆกับกูชาร่าก็ได้นะครับที่เอาเหล็กมาคลุมตัวไว้แล้วเป็น monster มังกรที่ใช้ธาตุมังกรนะครับจริงๆใน Monster Hunter เนี่ยเราไม่ค่อยมีมังกรที่ใช้ธาตุมังกรนะครับแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกชื่อของมันออกมานะครับว่าเจ้า monster ตัวนี้เนี่ยชื่อว่าอะไรแต่คิดว่าก็ต้องเป็น flagship ประจำภาค Sunbreak อย่างแน่นอนซึ่งในคลิปเปิดตัวของเขาเนี่ยมันเปิดตัวมาโดยการที่ลาทลอสนะครับบินตามแมลงมังกรอะไรสักอย่างมาเหมือนลาทลอสนะครับเขาจะถูกล่อมาที่เมืองนี้นะครับแล้วอาจจะเป็นเราที่ต้องตามมาที่เมืองนี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะในภาค Rise มันจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับรอนดีนคนที่เป็นคนจัดการเรื่องเรือดำน้ำของเรานะครับเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในญี่ปุ่นนะครับเขาเป็น trader ที่มาจากต่างเมืองซึ่งผมคิดว่าภาค Sunbreak เนี่ยก็น่าจะเป็นเมืองของเขานี่แหละ ซึ่งรายละเอียดของภาคนี้ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้อะไรมากครับเป็นคลิปเปิดตัวแรกสุดของภาคเลยแต่หลังจากนี้ก็จะมีรายละเอียดของ Sunbreak ออกมานะครับในงานโตเกียวเกมโชว์อาทิตย์หน้าก็รอติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสรุปมาว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับหลักๆแล้วก็คือภาค Sunbreak เนี่ยจะเป็นภาคเสริมของภาค Monster Hunter Rise นะครับเป็นภาค G Rank ซึ่งเขาจะเรียกมันว่า G Rank หรือว่า Master Rank หรือว่าเปลี่ยนชื่อไปเลยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับวันเปิดตัวของภาค Sunbreak จะมาในช่วง Summer 2022 นะครับก็คือประมาณเดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหานะครับช่วงนั้นปีหน้าซึ่งจะลงให้กับทาง Nintendo Switch นะครับแต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดมาว่าจะเปิดตัวพร้อมกันเลยหรือเปล่านะครับกับทาง PC แต่ว่าลงให้กับ PC แน่นอนเพราะว่าภาค Rise เนี่ยจะลงให้กับ PC ต้นปีแล้ว Sunbreak เปิดตัวกลางปีนะครับคิดว่ามันก็เป็น time frame ที่โอเคเลยนะภาค Rise เปิดตัวให้กับ PC ต้นปีแล้วถ้าเขาเปิดตัว Sunbreak ให้กับ PC กลางปีเนี่ยก็คือต่อกันเลยได้เล่นแบบทั้งปีเลยนะครับสำหรับทางฝั่ง PC อาจจะเหมือนกับภาค Iceborne ก็ได้นะครับที่ภาคเสริมเนี่ยจะไม่ได้มาพร้อมกันกับตัวของ PS4 ตอนแรกมันจะเป็น Exclusive ให้กับ PS4 Xbox ก่อนใช่ไหม Console PC จะมาทีหลังภาค Iceborne เนี่ย PC เขาเปิดตัวหลังจากคอนโซลประมาณ 3 เดือนนะครับก็คิดว่าระยะเวลาน่าจะไม่เกินนี้นะครับถ้าเขาไม่เปิดตัวพร้อมกันก็น่าจะไม่เกิน 3 เดือนนะครับประมาณนี้เหมือนกับภาค Iceborne ก็เป็นไปอย่างที่คาดคิดกันนะครับว่าภาค Rise เนี่ยจะต้องมีภาค Ultimate อย่างแน่นอนแต่ว่าน่าจะไม่ได้มาในชื่อที่จะเรียกว่า Monster Hunter Rise Ultimate นะครับเขาเรียกมันว่า Sunbreak ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจนะที่แบบอย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่าเรามีอะไรให้รอเล่นในปีหน้านะครับ ก็คือ Monster Hunter Rise Sunbreak นั่นเอง โอเค สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับ แล้วก็ลองมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันดูว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเจ้า Monster Flagship ตัวใหม่นะครับ เจ้ามังกรที่เป็นธาตุมังกรตัวนี้มาในธีมแวมไพร์แล้วก็คิดยังไงกับภาค Sunbreak บ้าง จะมาอลังการเหมือนภาค Iceborne เลยหรือเปล่า ก็มาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ตรงช่วงท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมจะใส่ตัว trailer ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูตัว trailer ก็สามารถรับชมได้เลยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้แมทแมสขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ